พร้อมกันเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาภัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมริยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตะวาทิตะ
นัจจกิตาวาทิตา
วิสุกทัสนะ
วิสุกทัสนะ
มาลาคันธะ
มาลาคันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันธนะ
มันธนะ
วิภูสนทานา
วิภูสนทานา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จาสยนะ
จาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
อัฏฐสิกขาปทานิ
อัฏฐสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
กราบ สามครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเดินจงกรมสาธุที่ให้จบแล้ว จบแล้วสาธุ ยิ้มด้วยสิยิ้มให้ทุกคน เดี๋ยวเสียฟอร์มยิ้มไหมยิ้มให้ทุกคนสคส ส่งความสุขจากเด็กชายกรเด็กวัดป่า ส่งสคสหน่อยยิ้ม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับด้วย มือสวยๆที่สคส ยิ้ม เก่งเก่งเก่งไปเดินจงกรมไง หลับยัง สวัสดีได้ยิ้มได้เก่งขนาดไหนฝึกไว้ดีแล้ว ฝึกไว้อย่างดีนะ
นั่งตรงนี้แป๊บนึงแม่
ไปตามไป นอน